สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วเด้อครับ นี่มื้อนี้ก็สิมาทอดปลานะครับ ขี่มาเบิ่งปลาผม โอ้มีดคือดวงใหญ่เลย
ปลาคอใหญ่
คอใหญ่นี่ยายอะไรมา เบิ่งกันครับ
ยายนี่เป็นพานปลาจริง
ก่อนที่ทอดเราก็ต้องเฮ็ดให้น้ำมันเดือดๆก่อนนะครับ ทอดหมดบ่ล่ะเจ๊เจ๊เอาตอนนี้ติคือบ่เอาตอนนี้
ตอนไหนก็ได้ ถ้าให้ตอนไหนก็เอาโลด
เฮ็ดน้ำมันเดือดๆเราก็ เอาใส่เลย นี่คือบ่จวดปุ ปลาคอใหญ่นะครับ แม่อะไรมา ช่วงใดตัวเป็นๆเอามาให้เพิ่นปล่อยนะครับ นี่ลูกปลาครับนี่แม่กับลูก ผมมาทอนมาเด้
นะ
ผมมาทอนมาเด้
เกี่ยงอ่ะ
เกี่ยวตอนหนึงเนาะ
ตอนไหนก็ได้
มาทอนหมดเด้อครับเพอนั่งกินหลายอยู่ไหมครับ หนึ่งปลาเมื่อเช้านี่ก็ยัง จงอันนี้ไว้ ไว้ถ้าแขนหน้าเฮียนให้เจ๊ ปลาคอไง ปลากำลังไข่เด้อครับนี่ไข่มัน
มาใครอ่ะ
แม่นนี่ไข่กำลังเป็นออก หันเหลียงๆเห็นบ่สองอัน ครับ ปลาคอนี่เนื้อหลายเด้อครับปลาคอ หนึ่งกระแซบเด้อครับ ทอดกระแซบคือกัน ทอดกินกับตำบักหุ่งนะครับมื้อนี้ โอ้ดีไหมครับ หาอร่อยครับหนาอร่อย
น่าอร่อย
แม่น ถ้าคันเป็นพ่อมักปลานี่บ่ต้องสืบนะครับ ลูกน้องก็สิว่าปื๊ดเลยเด้อครับ เป็นหยังรู้บ่เค็มครับ <laughs> พริกเด้อครับพริกเดี๋ยวสิไหม้ โอ้ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนสุกนะครับ รอเบิ่งตอนสุก นี่แหละครับ เฮาพลิกขึ้นมา พูน เป็นตาแซ่บบ่ครับ พูน เหลืองๆ ซะ เฮ้ย แซ่บครับ แซ่บ ผมว่า นี่ก็สุกแล้วเด้อครับ บัดนี้ เดี๋ยวตักให้พี่นายพี่เพชรตอนหนึ่ง มันสะเด็ดน้ำมันก่อนครับ นี่ครับ คุณ จะแซ่บครับ ทอดปลานี่ นี่ก็หาเอาเลยครับ พาเขา นี่ หาพาเขาเสร็จแล้วครับ อ้าวครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ